สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่1คันนะครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบุญสมรถบ้านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับไลออนรถมือ2ขอนแก่นเดี๋ยววันนี้พามาชมกระบะ4ประตูเข้าใหม่1คันครับรุ่นนี้เป็น โตโยต้า ไฮลัค รีโว่ 2.4e เป็นรุ่นตัว Plus นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีความออปชั่นที่เหนือกว่าในรุ่นที่เป็นตัว E ธรรมดาเช่นในเรื่องของตรง Airbag ในเรื่องของตรง กล้องมองหลังที่เขามีเข้ามาให้พวงมาลัยที่มีมัลติฟังก์ชันลูกเล่นมากขึ้นนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว รองท็อปนะครับแต่ว่าได้แบบออปชั่นเหมือนขั้นเทพเลยนะครับ อ่ะ ก็สภาพรถสภาพสวยเดิมครับนะครับไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุสีเดิมจากโรงงานรถอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเดี๋ยววันนี้ก็จะชี้แจงให้ดูว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างแต่โดยรวมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยเกิน 90% นะครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันดีกว่านะครับคันนี้เป็น Revo 2.4 ปี 2018 นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 120,000 กว่าโลกับราคาค่าตัวคันนี้ครับ 469,000 บาทราคา 469,000 บาทนะครับ นี่กระจังหน้าก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นดำดำเหมือนดำเงาเนาะ piano black นะครับไฟหน้าก็จะมีเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่สวยๆแบบนี้มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่น นี่นะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับตำหนิจะมีรอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีตำหนิเนาะนะครับ แล้วก็ มันจะอยู่แถวกันชนหน้านะครับลูกค้าไปเบียดชนอะไรประมาณนี้ครับนะครับมีตำหนิพวกตรงนี้มันแตกหักตรงนี้ นะครับ ก็ชี้แจงให้ทราบกันนะครับว่ามีตำหนิตรงชายล่างเนาะนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคือริ้วรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับมีเป็นจุดๆเท่านั้นนะครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยไม่มีตำหนิอะไรเลยคือท่าน ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรเรื่องฝากระโปรงแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับสีเดิมจากโรงงานนะครับ รถยังไม่เคยเคลียร์สีเลยสภาพจะได้สภาพสวยเดิมเนาะนะครับ นี่มีคำว่า Hilux Revo ติดชัดเจนนะครับ รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับสีเดิมจากโรงงาน นี่ครับ ดูสีสันรอบคันกันก่อนเนาะนะครับ ตัวนี้เป็น Prerunner นะครับ สภาพสวยเลย นะครับ นี่ ปี 18 ตัว E Plus นะครับจะมีกล้องหลังให้ ตรงนี้ นะฮะมีกล้องหลังให้ นะครับ กันชนท้ายนะครับ อันนี้เบิกให้ใหม่เดิมๆเป็นริ้วรอยหน่อยก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเรื่องของกันชนท้ายเนาะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ เอาละครับถือว่าเป็นการเจิมครับ ถือว่าเป็นการเจิมจริงๆแย่ นะครับ <laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับน้ำลายครับน้ำลายเดี๋ยวไปล้างออกครับ นะครับอ่ะสีสันตัวรถนะครับดูให้รอบคันให้มันหมดก่อนเนาะนะครับคันนี้สีขาวตัวนี้ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรสีสันสวยนะครับมีแค่ตำหนิพวกกันชนหน้าตรงนั้นนะครับก็คืออาจจะมีโดนเฉี่ยวโดนเบียดอะไรบ้างนะครับทั่วไป นะครับ ขนาด วัวยังชอบครับนะครับขนาดวัวยังชอบอ่ะนะครับ สงสัยคันนี้ต้องมีอะไรดีนะครับ อ่ะเรื่องของตรงแม็กครับแม็กก็จะเป็นแม็กรีโวเนาะยางก็จะเป็น ยางของตัว High Terrain นะครับยางขับถนนเรียบปกติทั่วไป นะครับนี่นะครับแม็กรีโวยางนะครับสวยงามเลยนะครับยางเนี่ยนะครับเป็นปี 22 นะครับสามารถใช้งานได้อีกประมาณปี 2 ปีก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับยังขับใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ แม็กยางสวยงามและสภาพเดิมนะครับ บันไดข้างสลับตัวสูงนะครับก็จะติดให้อยู่ครบนะครับอันนี้ก็มีให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ นะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับจับแล้วลื่นลองมาจับรถที่บ้านท่านดูครับถ้าเป็นรถมือสองจับตรงนี้จะไม่สากเนาะมันจะลื่นๆเนียนๆถ้าเกิดจับแล้วมีสีสากเนี่ยแสดงว่ารถเคยทำสีมาแล้วนะครับ ครับพวกตามเม็ดอาร์คเนี่ยท่านก็จะเห็นชัดเจนเห็นไหมครับตรงนี้ครับเม็ดอาร์คครับ พวกนี้ท่านต้องเห็นนะครับนั่นคือความเดิมของตัวรถนะครับตามตะเข็บของแผงประตูตามเสาคานเม็ดอาร์คทุกจุดต้องมีนะครับทั้งหน้าและหลังต้องมีหมดนะครับทุกรุ่นทุกแบรนด์ก็จะมีเหมือนกันนะครับ นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับเป็นของโตโยต้าเลยนะครับแม็กไลเนอร์เป็นของโตโยต้าเลยแบรนด์ติดชัดเจนนะครับไม่เคยมีการเสริมข้อไม่มีการเสริมกระบะข้างเข้ามาเขาก็จะมีเป็น เหมือนผ้าใบไหมนะฮะแล้วก็ติดไว้นะครับเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับก็เขาน่าจะเอาออกแล้วแหละไปใส่คันอื่นผ้าใบนะครับตรงนี้เขาก็ให้ติดมากับรถเลยนะครับซึ่งเวลาเจาะเนี่ยนะครับเห็นนะครับจะมีน็อตเจาะแต่ว่ามันอะเจาะไม่โดน มันเจาะโดนแค่แม็กไลเนอร์แต่สีตัวถังเนี่ยไม่โดนแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูตาม เสาคานนะครับ พวกนี้ครับเม็ดอาร์คเห็นครบนะครับ ไล่ตั้งแต่บนลงล่างเห็นครบหมดเลยครับ นะครับ ตะเข็บซุ้มซอกเดิมนะครับพวกนี้ไม่มีขึ้นสนิมไม่มีขึ้น พวกการใช้งานที่มีการใช้งานแบบหนักๆเนาะนะครับเป็นรถบ้านใช้งานทั่วไปนะครับถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับพวกเม็ดอาร์คความเดิมท่านก็จะเห็นแบบชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่ครับ เห็นหมดเลยครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับเห็นครบนะครับ นะครับเรื่องของแม็กไลเนอร์แล้วก็บาร์ด้านท้ายเรื่องความเดิมเป็นประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวปิดฝาท้ายกัน นะครับ นะครับ ด้านท้ายสวยเลยท่านไม่ต้องไปทำอะไรเลยด้านท้ายสวยกันชนท้ายผมเบิกให้ใหม่แล้วนะครับเนาะนะครับ มาดูในส่วนของตรง ยางอะไหล่ครับยางอะไหล่ตัวนี้ก็จะครบเลยนะครับนี่ยางอะไหล่เนาะอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ก็ ยางเนี่ยรู้สึก ยางเขาจะเปลี่ยนอุ้ยไม่เปลี่ยนว่ะ เอาเป็นว่ามี2ประการครับให้ดูความลึกของตรงยางดีกว่าเห็นยางไหมครับเห็นดอกไหมครับดอกมันยังมีความ เหมือนยางใหม่แต่ว่ามันมีเส้นเนี่ยผมต้องแกะยางอะไหล่มาดูเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ตัวถังเนี่ยตัวถังเดิมซึ่งรถเลขไมล์120,000นะครับมี2ประเด็นครับ1ยางเดิมติดรถ2เขาเปลี่ยนใหม่มาให้ นะฮะแต่เป็นยางที่ว่าออกมาใหม่เลยเส้นใหม่ยังตีมาร์กอยู่เลยนะครับ ซึ่งผมไม่เห็นก้อนหินเหยียบเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มีมากกว่าก็คือ แล้วผมดูจากดินที่มันคุกตรงนี้มากับตรงเพลาเนี่ยนะครับสีมันคล้ายๆกันคิดว่าน่าจะเป็นยางปี 2018 เดิมจากโรงงานนะครับเพราะว่าผมมีคันนึงเนี่ยปี 12 รถปี 12 ยางก็ปี 12 นะครับเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่ายางเดิมจากติดรถจากโรงงานไม่เคยลงพื้นเลยนะครับถือว่าดูแลได้ดีนะครับในเรื่องของตรงยางอะไหล่เนาะตัวถังก็ไม่มีพ่นถือว่าดูแลรถได้ดีมากแล้วไม่มีคราบขึ้นสนิมตัวเชสซียังมีความเป็นความเดิมอยู่นะครับแสดงบ่งบอกได้ว่ารถเนี่ยใช้งานแบบเดิมๆนะครับ แต่ในเรื่องของคราบพวกคราบซึมคราบเยิ้มไม่มีนะครับ ก็ ดีเลยครับนะครับดูดีเลยนะครับ นะครับแต่ซูมให้อีกไหมท่านจะได้เห็น นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีคราบทั่วไปแต่ไม่มีคราบขึ้นสนิม นะครับ นี่ครับ ก็นี่คือในเรื่องของบานท้ายเนาะเป็นประมาณนี้ นะครับโอเคในเรื่องของด้านช่วงล่างเป็นประมาณนี้เรามาดู จุดถัดไปก็จะเป็นภายในแหละตอนนี้ครับภายในเดี๋ยวมาดูฝั่งทางคนขับเลยครับ ดูที่ฝั่งทางคนขับเป็นจุดแรกเนาะนะครับ ดูในเรื่องของความสวยงามครับนี่คือแผงประตูฝั่งทางคนขับนะครับแผงประตูก็สภาพสวยเดิมนะครับ กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้า ทุกบานเลยออโต้ได้คนขับ นะครับเซ็นทรัลล็อกควบคุมการเปิดปลดล็อกประตูเนี่ยนะครับที่คนขับควบคุมได้ทุกบานเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวล็อกกระจกนะครับห้ามบานอื่นๆเนี่ยกดกระจกขึ้นลงโดยอัตโนมัตินะครับก็เราสามารถสั่งการได้นะครับ ต่อไปตรงนี้ ตรงที่ปรับกระจกมองข้างนะครับสามารถพับเก็บ นะครับเป็นแบบไฟฟ้าเวลาปรับก็ปรับเป็นแบบ ไฟฟ้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นแบบไฟฟ้าและในเรื่องของบานกระจกหรือกระจกมองข้างไฟฟ้าหมดแล้ว นะครับ ถัดมาครับเข้ามาในส่วนของตรง ด้านในเนาะนี่คือมุมมองนะครับฝั่งทางคนขับครับ นี่ครับ สภาพสวยมากดูดีเลย นะครับ คนขับก็จะมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้ทั้งผู้โดยสารก็จะมีให้เหมือนกันนะครับจะมีอักษร เขียนมันตรงกับพวงมาลัยเลยคำว่าแอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับเกี่ยวกับ sync กับหน้าจอที่เป็น ดิจิตอลนะครับมันจะมีเรือนไมล์ ฝั่งซ้ายและขวาแยกออกแต่ในระหว่างกลางเนี่ยมันจะมีเป็นดิจิตอลตรงกลางซึ่ง ก็จะมีลูกเล่นที่มากขึ้นนะครับดูในเรื่องของน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโล นะครับอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าไหร่ ก็จะบอกค่าระยะทางต่างๆ trip A trip B ก็จะมาสามารถควบคุมได้ตรงจุดตรงนี้นะครับนี่คำว่า diff ตรงนี้ นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction ฝั่งทางซ้ายนะครับสามารถปรับได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่น FM AM วิทยุต่างๆก็สามารถทำได้เนาะนะครับ ข้างๆก็ เป็นชั้นวางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับก็จะมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ เปิดถังน้ำมันตรงนี้เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพามาชมนะครับ เข้ามาด้านในกันดีกว่านะครับมาดูในเรื่องของความสวยงามเนาะนะครับตามคอนโซลเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวดูดีเลยนะครับ มีถุงลมนิรภัยให้นั่นคือ Airbag นะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับหน้าจอพวกเล่นซีดีได้นะครับ FM AM ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับโซนแอร์นะครับปรับอุณหภูมินะครับปรับในเรื่องของ ความแรงของพัดลมเบอร์1เบอร์2ประมาณนี้ครับปรับเรื่องเหมือนพัดลมที่บ้านเราได้เลยนะครับปรับทิศทางลมต้องการออกระหว่างเฉพาะตรงหน้าไหมหรือต้องการให้ออกตรงด้านเท้าของเราได้ด้วยซึ่งก็สามารถปรับได้เนาะนะครับ ในเรื่องของที่ชาร์จครับเวลาเดินทางต้องมีแน่นอน power outlet 1 จุด USB 1 จุด AUX 1 จุด แล้วก็ Power Outlet อีก 1 จุดที่ฝั่งทางคนขับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของที่ชาร์จอุปกรณ์ครบเลยนะครับ มีที่ใส่ของตรงนี้หน่อยๆนะฮะนิดหน่อยเนาะเกียร์ตรงนี้นะครับเป็นเกียร์6 สปีดเนาะนะครับเกียร์6 สปีด นี่ครับ นี่เกียร์6 สปีด R ก็อยู่ริมซ้ายบนสุดนะครับ มีกล้องมองหลังให้เวลาเข้าเกียร์ถอยเนาะมีโหมด Eco Mode โหมด Power Mode นะครับเบรกมือนะครับตรงนี้มีที่พักพิงแขนตรงนี้นะครับผมนี่นะครับพักพิงแขนได้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แผ่นเหล็กก็จะอยู่ครบเลยเห็นชัดเจน นะครับแผ่นเหล็ก นะครับก็ กุญแจท่านได้2ชุดนะ ย้ำว่าท่านได้2ชุดเป็นรีโมทแบบนี้แล้วก็มีสำรองอีกดอกหนึ่งด้วยนะครับซึ่งผมเก็บไว้กับเอกสารนะครับส่วนตัวจริงก็ เอามาใช้นะครับ สำรองก็ใช้ได้เหมือนกันรีโมทแบตเตอรี่มีครบนี่หน้าจอเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นของ โตโยต้า ขึ้นไฟอะไรอย่างชัดเจนเลยนะครับ นะก็เล่น AM FM Bluetooth ได้ AUX ได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ปกติทั่วไปคันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์ นี่ เลขไมล์126,000 โล 126,000 โลนะครับก็จะมีบอกแจ้งเตือนให้แต่ยังไม่สตาร์ทมันก็เลยยังเป็นการเช็คอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูความสวยงามตรงตัวเบาะรถแล้วก็แผงประตูจุดต่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้องเครื่องสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็มาลองขับกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Hilux Revo คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบานอื่นๆกันนะครับ โอเค นะครับ ก็ สภาพสวยเลยครับนะครับท่านไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับพวกตามขอบเม็ดอาร์คนะครับอันนี้สติกเกอร์ กันล็อกเด็กอะไรก็อยู่ครบเม็ดอาร์คตามขอบประตูเนี่ยนะครับถ้ามาดูรถผมนะครับท่านเปิดดูได้เลยท่านไม่ต้องกลัวนะครับก็เปิดดูเลยไม่ต้องขออนุญาตก็ได้นะครับเปิดดูได้เลยเพราะว่าเรามั่นใจว่าทุกคันเนี่ยรถที่ผมซื้อมารถสภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์คก็จะเห็นอยู่ครบแต่นี่แสงมันแดดมันสะท้อนไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ครับ ผมปรับ กล้องให้มันน้อยลงนะ สักครู่นะครับแล้วปรับแสงอันนี้ปรับแสงน้อยลงแล้ว ท่านจะเห็นตรงนี้เป็นเม็ดอาร์คนะครับ ถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นชัดเจนนะครับ โอเค ปึ๊บ นะครับเปิดดูได้เลยนะครับว่ารถมีการเกิดอุบัติเหตุไหม ปึ๊บตรงนี้ เม็ดอาร์คเห็นอยู่ชัดเจนหรือเปล่าท่านก็จะดูได้เลย นะครับ นี่ครับพวกวงกลมนะครับเขาเรียกว่าเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเกิดจากเหล็กนะครับท่านเห็นไหมครับเหล็ก2แผ่น เราซูมให้ดู เหล็ก2แผ่นเห็นไหมครับมันมีเหล็ก2แผ่นมาประกบหากันแล้วเกิดแรงอัดแรงบีบเข้าไปปุ๊บตรงนี้ทำให้เกิดเม็ดอาร์คตรงนี้ซึ่งเม็ดอาร์คตรงนี้ด้านนอกกับด้านในเนี่ยจะมีรูที่ตรงกันพอดีนะครับทำให้ รู้ว่ารถเนี่ยสภาพเดิมเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เบาะตัวรถนะครับ สภาพสวย นะครับ ดูดีเลยนะครับ นะครับ นะครับ ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรนะครับภายในเบาะไม่มีขาดนะครับ ภายในเบาะไม่มีขาดเป็นเบาะผ้า นะครับ ฝั่งคนขับผมให้ดูยังเหรอ <laughs> ลืมไปฝั่งคนขับให้ดูยังพาจะไปดูจุดอื่นนะครับให้ดูย้ำอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่มแสงให้ดู นะครับสภาพสวยนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆ โอเค ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยเดิมบางครับสภาพสวยเดิมบางกระจกโตโยต้าทุกบานนะครับกระจกโตโยต้า นะครับ นี่ นะครับ สภาพสวยนะครับ เม็ดอาร์คประตูเห็นนะครับคือถ้าเราเห็นเม็ดอาร์คตรงประตูแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นส่วนตัวผมก็ไม่ต้องเปิดดูตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ารถโดนชนเนี่ยมันต้องโดนเข้าประตูก่อนถึงจะเข้าตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูพวกตามหัวน็อตเนาะตรงนี้ให้ดูนี้ก่อน นะครับน็อตยึดแก้มไม่ขยับนะโอ้แสดงว่าไม่น่ามีอะไรน็อตยึดตรงนี้ไม่ขยับนะนะครับตรงเสาตาม ประตูนี่ครับรอย mark นะครับจากโรงงานยังอยู่ครบแสดงว่าน็อตไม่มีการขยับงัดแงะใดๆก็จะไม่มาดูด้านในตรงนี้นะครับในเชิงว่า เราดูมาบ่อยเนาะหลายคันมันก็ทำให้ เกิดความชำนาญนิดนึงนะครับในการดูรถนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนหมดเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านดูเปิดได้หมดทุกบานเปิดดูได้หมดนะครับต้องมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบรนด์ไหนต้องมีแน่นอน นะครับ โอเค นี่ครับ ดูเบาะรถครับ สวยไปหมดครับสวยหมดเลย นะครับ คอนโซล นะครับ ดีหมด นะครับ ต้องดูละเอียดหน่อยเนาะนะครับคนดูเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ต่างจังหวัดกันทุกคนเลยนะครับ คงไม่มีใครอยู่แถวละแวกขอนแก่นนะครับถึงมีก็จะเป็น ชนกลุ่มน้อยนะครับที่รับชมเนาะส่วนมากต่างจังหวัดกระจายกันหมดเลยก็ต้องถ่ายละเอียดนิดนึงเนาะนะครับถ้าใครไม่อยากดูตรงจุดไหนสามารถรีคลิปวิดีโอไปดูจุดอื่นได้เลยนะครับอันนี้ก็ถ่ายละเอียดหน่อยเผื่อบางคนอาจดูแบบไม่อะไรมากแต่บางคนก็จะดูแบบชัดเจนก็ขออนุญาตถ่ายเป็นกลางๆไว้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับ พวกของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับพวกนี้เปลี่ยนหมดแล้ว นะฮะ นัดอีกทีนี่ครับเปลี่ยน 132,000 โลนะครับเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนี่ครับเดือน 11นี่ครับนัดอีกทีก็ปี 68 เดือน 11นะครับตอนนี้ยัง ต้นปีอยู่เลยยังไม่ปลายปีเลยนะครับ นั่นคือนัดเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงอันนี้ห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวผมต้อง ค้ำวางขากล้องก่อนนะครับ สักครู่ครับ วันนี้ก็อากาศก็ยังค่อนข้างที่ว่าดีอยู่ครับนะครับแม้จะมีแดดออกหน่อยแต่ว่า ท่านเห็นชัดเจนเนาะนะครับเวลามาถ่ายตรงนี้ต้องถ่ายแดดแหละนะครับ ท่านจะได้เห็นองค์ประกอบของตัวรถได้ชัดเจนมากๆนะครับ ครับพวกฝากระโปรงเดิมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ก็จะเห็นครบหมดเลย นะครับ พวกเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์ระบบปรับอากาศนะครับก็จะอยู่ นะครับ ตามจุดขอบนะครับ ให้ดูตามขอบนะครับเวลารถโดนชนมันจะโดนชนขอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ตามหัวน็อตนี่น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับงัดแงะนะครับถ้าน็อตไม่ขยับท่านก็ดูสันนิษฐานเลยว่ารถไม่เคยขยับแก้ไขในเรื่องของการโดนชนไม่เคยขยับไปแก้ไขเนื่องของการทำสีนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่ารถสภาพเดิมดูง่ายเวลาผมซื้อรถมาผมก็จะซื้อแบบว่ารถที่น็อตไม่ขยับ นะครับลูกค้าเวลาดูโอ้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับแต่ในกรณีที่น็อตขยับเนี่ยถ้าดูไม่เป็นเนี่ย เขาก็จะ ไม่มั่นใจเนาะผมก็ต้องซื้ออะไรที่มันสภาพมาดีหน่อยนะครับเพื่อให้ท่านมั่นใจ ตัวนี้เป็นเพจตัวรถครับบอกปีรถนะครับรถคันนี้ปี 2018 เครื่อง 2.4 ซึ่งเพจตัวนี้นะครับเวลาดูง่ายๆเลยก็คือ เพจเนี่ย ห้ามงอนะเพจห้ามงอเพจห้ามยับต้องแบนเรียบติดกับตัวถังรถแบบนี้ข้างๆต้องมีสติ๊กเกอร์มก.และรถ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ทุกๆรุ่นก็ต้องมีแบบนี้เหมือนกันตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2020 นะครับต้องมีสติ๊กเกอร์มก.แต่เพจเนี่ยตั้งแต่ปี 22 มั้งถ้าจะไม่ผิดเพจจะย้ายไปอยู่ตรงประตูแล้วนะครับ จะเหมือนรถเก๋งนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ตั้งแต่วีโก้ปี 04 จนถึงปี 20 เนี่ยรีโว่เนี่ยนะครับเพจอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนในส่วนของตรงที่เป็นรถค่ายโตโยต้าเนาะนะครับ นะครับ นี่ครับ ตามพวกนี้เดิมหมดครับ เป็นอาร์คเสาคานเดิม รถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือพลิกคว่ำจมน้ำใดๆนะครับ ในคันนี้ตัวอักษรตัว L เห็นชัดเจน นะครับ คราบในเรื่องของริ้วรอยยางเนี่ยนะครับที่มันสัมผัสกับตรง ตัวคานด้านหน้านะครับยางตรงนี้กับตรงนี้นะครับยางคือยางตรงนี้ครับเห็นไหมครับดูความซีดของตรงตัวยางซึ่งโดนความร้อนของรถประจำเนี่ยครับเลขไมล์120,000เนี่ย โดนเข้าไปมันก็เลยทำให้เป็นคราบประมาณนี้นะครับนี่คือความเดิมของตัวรถที่ หาซื้อไม่ได้นะครับต้องให้เป็นของเดิมเท่านั้นนะครับการที่จะทำคราบแบบนี้เนี่ยต้องใช้อายุ หลาย 3-4 ปีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบ่งบอกถึงความเดิมตัวรถเนาะ นะครับ นี่ครับตามเหลี่ยมสันโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ABS ให้นะครับมี ABS นะครับน้ำมันเบรกยังใสๆอยู่เลย นะครับน้ำมันเบรกใสๆแบบนี้ นะครับ นะครับ ในส่วนถัดไปครับเดี๋ยวจะพามาดูที่ห้องเครื่องครับ นะครับ เครื่องนะครับนี่ครับให้ดูนะครับ เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย กล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะเห็นไหมครับ นี่ครับ พวกตามเครื่องนะครับ พวกนี้ครับไม่มีซึมเยิ้มเลยครับ นี่ครับตามหัวน็อตไม่มีการขยับงัดแงะก็คือของเหลวรถเนี่ยเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตามที่ใบบินอันนี้บอกทุกระยะเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับแบตเตอรี่ก็ ลูกใหม่นะครับอันนี้เปลี่ยนที่ขอนแก่นนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่เลยนะครับ รถก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องรายงานเพิ่มเติมนะครับสภาพตำหนิก็มีแค่ในส่วนของตรงกันชนหน้าพวกชายล่างแล้วก็ตามริ้วรอยหน่อยนะครับทั่วไปนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็เราลองขับกันนะครับ เอาละครับไปแล้วครับ กินอิ่มแล้ว แล้วก็กลับบ้านครับกลับเองนะครับพวกนี้ครับมันกลับเองครับ <laughs> นะครับไม่ต้องมีเจ้าของ เลี้ยงแบบออนไลน์ครับเลี้ยงวัวออนไลน์ ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องแล้วก็ลองขับกันสักหน่อยเนาะ ไม่มีควันไม่มีไอครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองขับกันครับผม ครับ นี่ครับ กล้องขึ้นฝ้า เอางางเข้าแล้วครับ ออกไหม ไม่หายเลยอยู่นี่ โอ้เปื้อนไม่ใหญ่โอ้โห โอ้ แต่เขาจะมีตัวเลนเช็ดเอาขออภัยด้วยครับอาจจะมีภาพมัวบางชั้นบางครั้งโอ้ เอาเสื้อกับมือเช็ดไม่ได้เลยครับขึ้นหมดเลยครับ นะครับเพราะว่าผมลงทุนวันนี้ก็คือลงทุนซื้อกล้องมาแล้วก็กล้องแบบถ่ายชัดๆให้ท่านเลยนะครับเวลาลูกค้าดูจะได้ดูชัดเจนหน่อยนะครับอาจจะโฟกัสไม่ตรงบางจุดเนี่ยต้องขออภัยมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่งหัดถ่ายแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้านะครับเราจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับถ้ามีอะไรที่ว่าคุณภาพไม่ชัดเจนหรือโฟกัสไม่ดีเท่าไหร่แจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาคันนี้ท่านชี้แนะมาให้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาไปปรับปรุงเนาะนะครับ เดี๋ยวผมไล่อันนี้ก่อนแป๊บนึงครับ สักครู่นะครับ น้ำมันก็จะอยู่หวังประมาณ9 ปลายๆจนถึง10ต้นๆประมาณนี้ครับแล้วแต่ว่าท่านขับเร็วขับน้อยนะครับ รถขับดีมาก การเปลี่ยนเกียร์นะครับก็ smooth ลื่นๆเลยนะครับ ราคาเปิดชัดเจนนะครับ 469,000 บาทโตโยต้าปี 2018 ไฮลักซ์ รีโว่ 2.4 E Plus นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวรถเดี๋ยวมาดูกล้องหลังไหมครับลืมให้เข้ากล้องหลังให้ดูเลย นะครับเราลองแต่ขับ กล้องหลังปุ๊บขับแบบนี้ก็จะได้กล้องหลังอย่างนี้เวลาถอยก็จะมีกล้อง เห็นไหมครับภาพมีการไหล กล้องหลังก็ใช้งานได้จริงเวลาออกปุ๊บมันก็จะออกให้เลย นะครับขับก็ปกติตอนนี้ก็จะมีบอกอุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ นะครับ trip A trip B อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีบอกให้โอเคสำหรับวันนี้เป็นประมาณเท่านี้ใครสนใจโทรสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ครับผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นนะครับฝากตามด้วยนะครับชื่อหน้าร้านเราบุญสมรถบ้านนะครับวันนี้ผมไลออนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผม 0942742233 ขึ้นไว้ที่หน้าจออย่างชัดเจนเลยนะครับจนตลอดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวตัดต่อลงไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ